ชวนคุณผู้ชมไปเที่ยวงานบุญบั้งไฟยโสธรครับเขาจะจัดกันระหว่างวันที่ 16 ถึง 18 พฤษภาคมนี้ เห็นบอกว่างานจัดยิ่งใหญ่
ดูจากโปสเตอร์เสียก่อนพี่บอลสีสันสดใสมาก
นี่นะครับ งานบุญบั้งไฟชื่อเต็มๆ คือประเพณีบุญบั้งไฟยโสธรประจำปี 2568 จัดขึ้น 16 ถึง 18 พฤษภาคมนี้ครับ ใครที่ติดตามกันอยู่ครับ ต้องบอกว่ากิจกรรมต่างๆ นี่โอ้โหมากมายเลยไล่เรียงกันไปวันที่ 16 ครับ
วันที่ 16 นะคะ จะมีโชว์ขบวนบั้งไฟ ขบวนบั้งไฟโบราณบั้งไฟสวยงามนะคะ ที่ถนนแจ้งสนิท หน้าศาลจังหวัดยโสธรให้นักท่องเที่ยวได้เดินชมได้ถ่ายภาพได้เช็คอิน หนูเห็นในสปอตโฆษณาแล้วค่ะ คืออลังการมากๆเลยนะคะ แล้วก็ในวันที่ 17 นะคะ ก็จะเป็นวันเปิดงานค่ะ เป็นวันเปิดงานประเพณีบุญบั้งไฟยโสธร ชมขบวนแห่บั้งไฟ ชมขบวนนางรำที่มีความสวยงามตระการตานะคะ และวันที่ 18 พฤษภาคมก็จะเป็นวันจุดบั้งไฟค่ะ จะจุดกันที่สวนสาธารณะพญาแถนนะคะ เทศบาลเมืองยโสธรนั่นเองค่ะ
นี่นะครับใครที่
อยากไปอ่ะ
อยากไป
อยากไป
ไปได้เลยครับ ต้องบอกเลยว่างานใหญ่เป็นงานประเพณีบุญบั้งไฟยโสธรครับนี่ดู
นี่ดูอันนี้เขาเรียกว่าฐานในการจุดใช่ไหมคะ
โอ้โห ใช่คึกคักคึกคักตอนนี้โรงแรมบอกเต็มแล้วนะ
ใช่แล้ว
ร้านอาหารต่างๆนี่ออเดอร์กันเพียบเลยจองกัน
บอกเลยว่าการขับเคลื่อนเศรษฐกิจในช่วงนี้ก็คือคึกคัก
คึกคักมากตามนโยบายของท่านนายกรัฐมนตรีนางสาวแพทองธารชินวัตรว่าทุกเดือนก็ต้องมีเทศกาลต่างๆ
มี festival
festival ทุกเดือน
สลับสับเปลี่ยนกันไปไม่ม
ไม่มี low season เพราะฉะนั้นแล้วศุกร์เสาร์อาทิตย์นี้นะครับใครสนใจก็ไปที่จังหวัดยโสธรบุญบั้งไฟยโสธร
ี